สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีที่สุภูสุคน <coughs> มาตามแนวทางลาวพัฒนาคนฝั่งโขง วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดเพิ่นส่งมาให้ทำเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องมันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณนะพี่น้อง ลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้มันออกนี่สามสองสองนี่ ล่างก็คือ สี่สาม มือวันจันทร์ออก สี่ห้า ล่างมือคืนนี่มันมันออกสี่สามล่างเนาะพี่น้องเนาะ ของคนฝั่งโขงจับคู่บ่เข้า เข้าตัวเลขวิ่งเลขวิ่งเข้าตัวเน้นอยู่ ของคนฝั่งโขงนี่เลขวิ่งเข้าตัวเน้นเข้าตัวเด่นอยู่พี่น้องแต่ว่าจับคู่บ่เข้าดอก นะ เลขวิ่งเข้าสี่อยู่ เข้าตัวเลขวิ่ง เพราะว่า เลขวิ่งนั้นบ่มีสามคันมีสามก็เข้าสี่สามอยู่พี่น้องตัวกันตัวรองกับบ่มีมา เข้าแต่เลขวิ่ง วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ด ส่วนเลขวิ่งของเพิ่น บ่หลายตัวเด้พี่น้อง เลขวิ่งคนฝั่งโขงมีห้าตัวเด้ เพิ่นก็สิให้จังซี่ทุกงวด หก สาม ศูนย์ ห้า เจ็ดนี่คือเลขวิ่งของเพิ่น วิ่ง บนล่าง หก สาม เพิ่นเน้นสาม สามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด หกศูนย์ หกห้า หกเจ็ด ให้มากคือเก่าตกกัน หกสาม <coughs> เปลี่ยนมานำกันถ้าพี่น้องมักหาเจ็ดก็จัดได้ เพราะมันเป็นเลขวิน เพิ่นจับให้หกสามยันพี่น้องบ่จับนะ ตกกัน สอง สาม ห้า สี่ สาม เจ็ด เลขสามตัว เลขสามตัวเพิ่นเอาสองกับสี่เป็นหลักร้อยตัวนี้งวดที่แล้วมันบ่เข้า เพราะว่าหลักร้อยมันเป็นสามเนาะ ส่วนตัวเน้นคือเก่าล่ะพี่น้อง เน้นติดสามคือเก่า งวดที่แล้วก็เน้นติดสี่ มันก็บ่เข้าดอกเน้นติดสี่งวดนี้ก็เน้นติดสามคือเก่า เห็นไหม งวดที่แล้วก็ได้ วันศุกร์ที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปดลาวคนฝั่งโขงเลขวิน หกสามศูนย์ห้าเจ็ดเพิ่นให้วิ่งหกกับสามเพิ่นเน้นสามล่องหก ส่วนจับคู่นี่ก็แม่นสามศูนย์สามห้าสามเจ็ดหกศูนย์หกห้าหกเจ็ดกัน หกสาม อย่าลืมบนล่างไปกลับด้วยพี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ ส่วนเลขสามตัวนี่สองสามห้าสี่สามเจ็ด เพิ่นเน้นสามห้าสามเจ็ดบนล่างไปกลับ เดี๋ยวเทียบของเก่าให้เบิ่งอีก แต่ว่าบ่เข้าดอกแต่ว่าเทียบให้เบิ่ง เนาะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา คันมักก็จังจัดบ่มักเฮาก็ผ่าน ขอบบุญขอบคุณคนฟังของหลายๆขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานรวยๆเฮงๆปังๆกันอย่าเจ็บอย่าไข้เอ้า ฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อสวัสดีครับผม